สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกุกกอกนะคะอ้าวมิน
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนกกอกนะคะ
ระวัง ระวังเหยียบ หุย
วันนี้แม่พีพามา
ข้าวโพดลุงหวาง มาชมสวน
ดู สวนผัก
สวนผักลุงหวาง อันนี้ของลุงหวาง
นี่ของลุงหว่าง
เป็นข้าวโพดแล้วก็ผักกาด แต่รู้สึกว่ามันจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง คือปุ๋ยทุกคน <laughs> น้ำนี่ไม่ขาด โอ้แต่มินน้อยเกือบเหยียบแล้วนี่ ข้าวโพดกำลังเกิด มินน้อย ไหนสวนป้าดาปลูกอะไรลูก
มันเล่นลูกบอล
นี่ลูกบอลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ โอ้ โอ้ผักในสวนป้าดานี่ใช่ไหมที่เก็บไปนึ่งกันน่ะ
น่าจะใช่นะ
โอ
เนี่ย
้
มันมีรอยตัดรอยตัดเยอะมากเลย
อืม แต่ป้าดานี่เขาปลูกผักเป็นนะนี่เห็นไหมงามมาก เว้นดูสินี่ อันนี้ พอดีกินเลยอ้วนๆแล้วนี่ อืม
ใช่
โอ้โหอันทางนี้ก็ผักกาดซ้อย โอ้ มินน้อยพาเลาะชมสวนผักแล้ว
เป็นน้อยลูกแดงไม่อยากเล่นลูกบอล
อ๋ออยากเล่นลูกบอลค่ะ เอาลูกบอลเอาแตกแล้ว อ้าวทำไมลูกบอลแตกแล้วล่ะคะ
เอาเอาไหมเอาไหมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงนั้นกัน ไปอ๋อโอ้ตรงนี้นะที่เขาเก็บอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรน่ะ อันนั้นน่ะ
ผักสลัดเหรอ
โมแมนผักกาดหรือวะ
โอ้ยอะไร
เอออย่าดึงอย่าดึงลูก
อะไรอ่ะ
ไม่ดึง
เฮ้ยผักอะไรอ่ะ
<laughs> อือผักกาดดอกไงลูกไม่ดึงเขาตัดเอา
อันไหน
นี่นี่นี่ตัวนี้นะเบนนี่
กวางตุ้ง
ใช่เหรออ๋อเหรอ
ฮ่องเต้
โอ
น่าจะเรียกแบบนี้นะ
้
เขาบอกว่ามันเป็น
อืม
แต่อร่อยมากกิน
ลูกบอลด้วย
แล้วเขาเป็นลูกบอลด้วย
ถ้าถ้าสด สดสดแล้วก็ไปกินกับ
อ๋อเอาเดินไปลูกเดินไป
ชาบูกับหมูกระทะก็คือหวานมาก
อืม นี่นะคะโอ้เขาตัดเนี่ยถ้าตัดแล้วแหนงมันจะแตกอีกนะมันจะเก็บกินได้ หืมอะไรลูกหืม
อันมันเกือบล้ม
เออเอ้ยมินเกือบล้มโอ้โห
มันเกือบไปเลย
ไปเลย
มันเกือบ
เออ นี่มาชม ผักบางบ้านป้าดา โอ้แต่ถ้าถ่ายตรงนี้ก็จะย้อนเสียง
เอาเอาไม่เป็นผักอ่ะ
โอ้อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมิน
เอาไม่ผักแบบเอาไม่เป็นผัก
ไม่เป็นไรลูกแล้วเขาชี้เอา
เอาเอา
โอ้อันนี้คือ น่าจะเป็นข้อเห็ดนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น่าจะใช่
อะไรล่ะลูกอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน หืม
อาเป็นบอกว่า
มัน มันคืออะไรอ่ะ
อืม
อาเป็นบอกว่ามันเป็นผัก
อันนี้ผักสลัดนะคะ
มันเป็นผักเหรอลูก
ใช่
โอ้มันเป็นผัก
มันเป็นผัก
โอ้ โอ้เขาทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ ดูดูหลังบ้านช่างใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันเขาทำอะไรกัน ไป
ไป ไปขึ้นอันนู้นก่อนนะเบ๊
ฮะขึ้นตรงไหน
ไปขึ้นอันนู้นก่อน
โอเคไปไปขึ้น เราไปดูมินน้อยชวนขึ้นสิ่งนี้ทุกคน เฮ้ยไปตรงไหนอ่ะ
เชิญขึ้นด่านฟ้าฮะ
โอ้โหชวนขึ้นดันเจอสิ่งนี้ นี่เขาเรียกเขาเรียกว่า มะกอกน้ำใช่ไหมมะกอกใช่ไหม
มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ
โอ
จริงเหรอ้มันเป็นต้นแบบนี้จริงเหรอ
แมน คะ ไปดูกัน ช่างใหญ่ทำอะไร ลุงโกทำอะไร ดูดิ โอ้ อันนี้ผู้ตรวจงานนะคะทุกคน เอาอะไรใส่หัว ไปไปเลยไปดู ไป ไปดู โอ้สามหนุ่มลุยงาน
เราจะเล่นมุกเลยไหมเราจะเล่นมุกเลย ใครมาล่ะ ลูกจ้าเอ๋ก่อน อะไรนี่ นี่อะไรมานี่
โอ้
โอ้น่ากลัวมากเลย
อินเดียอยู่
น่ากลัวมากเลยอ่ะมาแบบไหน มาแบบนี้ ไหนไปหาป้าแตนเร็วเมียนเมียนเมียนไปหาป้าแตนเร็ว เมียน
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ต้องผมหมวยด้วยนะ
โอ้
หมวย
เดี๋ยวลงกระมัง
มินไปหยอกป้าแตนแล้ว ป้าแตนอยู่ในบ้านแล้ว
ไหนป้าแตนอยู่ไหนไปหาป้าแตนเร็ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ป้าแตนอยู่ในบ้าน
โอ้นี่นะช่างใหญ่ของเรา ช่างหว่างของเรานะคะทุกคน
เดี๋ยวก็จะปูนสาบ
อ้าว มันไหลลงทีเดียว
เยอะเลย ตัวน้ำเหรอ
จ้ะ น้องมันไหลลงมันเก่า โอ้อันนั้นบอลเนี่ยเฮาคัดจะก้อนยังชาบบ่ลุงว่าง มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มันเกะกะลุงว่างมาตรงนี้
แต่แล้วนี่เสร็จแล้วนี่ครับ
โอ้คัดแล้วยาบ่ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่พีจะมาผสมปูนใช่ไหม
อ๋อ
แม่พีเห็น
ฮะ
เห็นใครผสมปูนไหมสองสามวันนี้
เห็น
<laughs> แม่พีจะมาทำใช่ไหมวันนี้
อ่ามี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 คนมาใช่
มีคนมา
ไม่ต้องทำเอง
ไม่มี
ไปไหนลูกไปไหน
เดี๋ยวคงจะไม่ได้ทำหรอก
ทำอะไรอ่ะ
มินลืมปูแล้วเหรอ
ยังค่ะบอก
มิน เยนนี่อยู่ไหน
อะไรลูก
โอ้ยเอิ้นกับบ่ได้บ้านนี้
อืมเอ้ย เออเขาก็ยืนบังบังกล้องลุงว่างเซ้ยอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรลุงวางตัดเก่งอยู่แล้ว
<laughs>
กำลังละฮะ กำลังละฮะ
ติดกับพี่โก้
เออ
ย
ใช่ดู โอ้เล่นกองขายค่ะ อู้เออเป็นอะไร มือจ่าเอ็มเป็นอะไร
เอาเลย
ฮะ
ตลาดตอนนี้ยาย ขนาดตื่น
มะม่วงกระโสบ่ลุงว่าง
เออมะม่วงอันมาเลยวะมะม่วงคันอืม
มันขั้นบ่ โอ้มันมีขั้นคอบ่
แม่เยลลี่หมด
อืม
ป้าคอยวันละชิมจะค่ำแล้วจะเว้ามงขั้นค่อยยาสิ
เอาโลด
มะม่วงคั้น
เฮ้อ มันไอ อือหือ
มะม่วงเอามาในป่า
เออ
มะม่วงอย่างล่ะ
เออแม่น
แต่กินกับแซ่น้ำก็เป็นได้
อ่าแล้วก็เอาน้ำใส่เกลือมาด้วย
บ่
บ่ค่อยก็กิน
นะ
อืม
เอาน้ำใส่เกลือมาด้วย
มีคอยว่ามันไออยู่แล้วนะมันเลยแห้งคันคอตื้มนะ
อืมอืม
อืม
ไม่ดีหรอ
อืมกินเลยเบ้อน้ำลายไหลเด้
แซ่บเบิ่งนะ
ดูนะคะทุกคน
มีเจียว
แซ่บเปลืองแล้วนี่
เอา
อย่าปลาร้าเด้อ
ชาเขียวปั่น
ตอนนี้ยายเด้อจ่าเอ็ม
พอไม่ได้เหี่ยวหยัง
คุยจึบเลย
เอาตอนใหญ่ๆ
อือหื อ
เอาไปแย่เป็นโต
เอามากิน ฮ้อนเลยปะ นมสดร้อนหวานน้อยเปรี้ยวใจด้วย
มิน
น้อยหวานน้อยมาก
เยลลี่มากินหน่อย
นมสดร้อนหวานน้อย
มินจ๋า
ก็เริ่มแล้วนะมะม่วงกระสอเราก็เริ่มเป็นแล้วนะ ถ้ามันเป็นนี่เนาะมาผ่าครึ่งลูกแล้วก็โอ้ยตุ้ยน้ำปลาหวานปลาแดกหวาน
แม่พี่ไปจับสิ
เออ
สักเที่ยง
ค่อยอยากกินอยู่แต่
ไปมายาถือกล้องให้ไปกินนะ
ไม่มัน I love you
บอก
อืมถ้ากินมะม่วงเข้าไปยิ่งคันคอ
อืม ไปตั้งแถว
ไม่ได้ไอเล็บดูมันไอก็ดอกก็เด็กเลย
อืม เออมันกระดอกกระเดกกระดอกไปกระดอกมาจนชีลาดไปแล้วลุงหว่างเอ้ย
ไอก็ก็ อย่าง ขาว
คนถ่ายคลิปอยู่
อืมไอไปไอมาจนชีลาดไปแล้ว
คนเข่าเทปตัดเนาะ
เออบ่เป็นอย่างดอกดำน้อย
มันกินแบบทาน
<laughs> โอเค อืม
มิน
เป็นไงจ่าเอ็ม
ผ่าครึ่งลูกเลยทุกคน
มินจ้า
สุดยอดไหม
แซ่บ
แซ่บ ผู้ใดเฮ็ด
อีหยังไหล
อร่อยปาก
อืม
ผู้ใด
เลยปากแซ่บหลาย
ลำบาก
เอาเอาเอานม เอานมนมสดคาราเมล
อืมน้ำจุดคาราเมล
หน้าตาว่าเป็นตะกินนมสด
<laughs>
ไม่กินหนังอย่าง
เสียชัด
โอ้โหนะคะเสียจ้ะ อ่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
หน้าตาว่าเป็นกินนมสดคาราเมล พี่กลัวอะไรครับ